แมตช์นี้เนี่ยเป็นแมตช์ไมล์นะครับ หรือว่าถ้าตรงตัวก็คือเป็นแมตช์
ไม่ครับ
ไม่ไม่
จุดได้
ไม่
ใช่วงไม้ไม่เคยฟังเหรอ
เป็น เคยครับเป็นแมตช์อ่าถ้าถ้าผมไม่รู้ว่าใช่
เออ เขาไม่ร้องเพลงอะไรนะ
ไม่รู้ว่ามีเนสไม่เอ้ย คือไม่รู้ว่าเขาอ่านว่ามีเนสหรือว่าไมล์ถ้าอ่านว่าไมล์มันอาจจะเป็นแผนที่เหมืองอะไรประมาณนั้นนะ
<laughs> ครับ แผนที่นี้มันชื่อว่าเหมืองเลยครับ
นะ
ไม้แปลว่าเหมืองเลยฮะ
ครับประมาณนั้นนะ
ครับ
ก็ต้องดูฮะ
ก็แผนนี้แปลเป็นไทยก็คือมหาลัยเหมืองแร่นั่นเองนะซึ่งฉากนี้เลนซ้ายเป็นทางด้านของน้ำครับ
ไม่ใช่แหละครับ
เลนขวาเป็นด้านของเหมืองตรงกลางมีเป็นเหมือนเป็นเกาะอะไรขึ้นมาสักอย่างเป็นเหมือนภูเขาอะไรอย่างนี้ครับสามารถไปครับไปซุ่มตรงนั้นได้ครับ
อืม
มาดูกันครับเกมนี้
อ่ามาแล้วครับ
อย่างไร
เริ่มมาปุ๊บ Insidious ก็ส่งสัญญาณเลยฮะว่าให้ไปเขาเรียกอะไรไปยึดฐานตรงนั้นนะ เพราะว่ามันเป็นจุดยุทธศาสตร์
ครับ อืม
นะฮะตอนนี้
ดูรถถังกันเล็กน้อยครับทั้งคู่ใช้รถถังเหมือนเกมตะกี้เลยครับ เกมที่สองนะเดะเลย
อืม
ไม่มีการเปลี่ยนแผนทั้งสิ้นครับ
ตอนนี้นะฮะก็เรายังเห็นทางฝั่งของ Insidious Gaming อยู่นะ จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยพยายามจะมายึดจงจุดยุทธศาสตร์ตรงอ่าประมาณ อี ห้า นะครับ
ใช่ครับ
เรายังไม่เห็นของทางฝั่ง Immortal นะที่เขาจะแผนการของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต้องดู
เกมนี้ถ้านับกันแล้วก็เป็นเกมที่หกแล้วนะตั้งแต่เราถ่ายทอดสดมา
อืมครับ
หกเกมผ่านไปเรายังไม่เห็นอ่าอาร์ตี้เลยสักคันครับ ที ดีก็ยังไม่โผล่มาให้ดูครับ
ที ดี คืออะไรฮะ Tower Defense ใช่ไหม
นะฮะ Tank Destroyer ครับ
อ๋อมันคือ
รถถังพิฆาต
คือ Tank Destroyer มันยังไงฮะ
ไม่รถถังที่ยิงแรงมากเอาไว้ยิงรถถังครับยิง แรงอ่ะคือปืนใหญ่อาร์เซนอลประมาณเงี้ย
แต่มีข้อเสียไหมช้า
ข้อเสียครับปืนมันหันป้อมปืนไม่ได้ คือหันหน้าตรงๆประมาณนี้มันจนเข้าข้างๆลำบากและค่อนข้างจะบางเปราะปืนหนักแต่เปราะนะแล้วก็ทีดีแล้วก็ข้างหน้าของอ่าที่ไม่เห็นก็คือด้านของอาร์ตี้นะฮะไอ้ที่ยิงข้ามดอยครับยังไม่เห็นเลยสักคันนะยังไม่โผล่มาให้เห็นเลยนะครับ
อ๋อ ประมาณนั้น คือฟิลิเซ่กำลังบอกว่ายุคนี้อาจจะไม่ใช่ยุคของอาร์ตี้
อาร์ตี้มันโดนมันเอ่อแปดจุดหกปรับขึ้นมาเนี่ยอาร์ตี้มันโดนปรับลดไปเยอะนะมันกากกากลงนะ
อืม
มันโดน nerf อะ
ครับ
พูดภาษา เออนะฮะ
ครับ อ่า ตอนนี้ครับทางฝั่ง Immortal นะ ก็แผนคล้ายๆกันฮะ จุดยุทธศาสตร์อยู่ตรงจุด E นะฮะ หรือ เอฟ ห้า นั่นเอง
ครับ
จะเห็นได้ว่าเขาเขาอยู่ไม่ไกลกันนะกับกับ Insidious เลยนะฮะ
ไกลแค่ไหนคือใกล้ครับเขายึดคตินี้ครับ
ก็ ครับ
ไม่ว่าไกลแค่ไหนแค่ไหน
แล้วก็เอาไปส่องแล้วก็เจอเรียบร้อยเลยครับ ตรงนี้นะครับ
ครับเห็นกันนะแบบนี้คือจุดปะทะเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามจุดครับคือด้านซ้ายตรงเนินน้ำแล้วก็ด้านบนนี่คือใครมายึดฐานข้างบนก่อนเนี่ยได้เปรียบนะแล้วก็เลนในด้านขวาครับซึ่งเป็นหมู่บ้าน
อืม และเหมือน เหมือนทาง Immortal ครับจะเห็นนะสเกลครับของทาง Insidious เรียบร้อยแล้วทางด้านขวานะครับนะ
กับ แล้วข้างหน้าก็เห็นกันแล้วนะเห็นขึ้นมาว่าอยู่ตรงนี้นะครับแต่ยิงไม่ได้ครับมันมีตึกรางบ้านช่องขวางกั้นอยู่ครับ
คือต้องดูอะใครจะเข้ามาก่อน นะตอนนี้เหมือนจะเป็นทางฝั่ง Immortal นะที่แหลมแหลมออกไปยิงขู่นัดหนึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าไม่โดนนะ ถ้าโดนนี่อาจจะเขาเรียกอะไรอาจจะสร้างสร้างความเสียหายให้ Insidious พอสมควร
หรือไม่ก็นัดนั้นเด้งออก
ครับ คือเราเห็นได้ตามปกติใช่ไหมที่ว่า
ครับ
รถถังยิงกันแล้วก็เด้งออกไม่ค่อยเกิดอะไร
ก็คือเกมนี้เนี่ยมันยึดหลักความเป็นจริงนะมีหลักฟิสิกส์ฟิสิกส์การตกกระทบการเจาะเกาะความลึกคำนวณคำนวณ
อืม โอ้โห
มีค่าลมค่าความชื้นของอากาศ
โอ้โห
ทำให้ลูกกระสุนค่าพื้นดินพื้นแข็งพื้นอ่อนพื้นนิ่มพื้นซีเมนต์นี่มีผลหมดครับกี่องศา
ครับตามนั้นโอ้เยอะแล้วเยอะแล้วฮะ
มันมีผลทุกอย่างเลย จริงๆจริง
ตอนนี้ครับทาง Immortal จะเห็นได้ว่าเขาก็ส่งสเกลไปเช่นกันนะแต่ว่าสเกลเขาอยู่ทางสุดซ้ายมือเลยเดียวสุดเลยนะฮะ
เออ ครับ ใช่
ตอนนี้ครับทาง Insidious กับอ่า Immortal เนี่ยพยายามนะยึดพื้นที่ของตัวเองฮะประมาณ อี ห้า เอฟ ห้า เนี่ยอยู่แถวนั้นและยิงกันไปก่อนนะนัดแรกครับเลือดยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยเข้า
นั่นนั่นเด้งออกเราจะเกาะมันไม่ได้ น้องเคยได้ยินนะคำ
เคยได้ยินแน่นอนนะ
นัดนั้นเด้งออกครับอืม
ทางฝั่ง Insidious เองฮะเมื่อเห็นว่าเขายิงมาได้ก็ต้องเข้าที่กำบังครับ
ครับ นี่ฮะ
ยังประคองเลนกันอยู่ฮะ
สามร้อยโกครับ ถ้าเชื่อผมได้แน่ๆครับอินซิเดีย
ตอนนี้ก็ลุ้นกันฮะยิงเฉียดหน้ากันไปเฉียดหน้ากันมาฮะ
ครับ
Insidious เองก็ไม่กล้าเพียงครับ ทางขวาเนี่ยปล่อยสเกลไปแต่สเกลเองก็โดนเห็นแล้วนะ
ใช่ โอ้โหสามร้อยสิบ damage ครับ จังหวะตะกี้เนี่ยเข้าไปเต็มๆไหมฮะ อื้อหือ
อืม
แลกกันคนละทีสองทีก็คือ มันต้องยิงแล้ว หลักการยิงของเกมนี้เนี่ยคือหนึ่งต้องหันให้ตรงสองต้องรอเป้านิ่งสามยิงสี่ถอยครับ เราจะจะไม่ตาย
ครับ
นี่ครับแล้วเราต้องห้ามให้เขายิงโดนเรานะ
ตาม โอ้โหแล้วจะหลบไปยังไงล่ะครับ
จริงๆครับ
ตอนนี้นะต่างฝ่ายต่างไม่กล้าออกจากที่กำบังครับนะแล้วแต่เหมือน
นี่ฮะ
Immortal เนี่ยจะเขาเรียกอะไรกลับเข้าไปที่กำบัง
แล้วรถถังมันก็หายไปแล้ว
นะตอนนี้ก็เป็นทางเคาะของ Insidious แล้วครับที่ต้องเข้าไปล้วงนะถ้าอยากจะยิงง่ายก็ต้องเข้าไปล้วงลึกหน่อยแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วฮะขยับมาแต่ไกลเลย
ครับ อาจจะจะเอเจอไออะเนี่ย
และเจอเรียบร้อยแล้วฮะปีอยู่คันเดียวนะตรงหน้าครับ
ครับ แล้วมาสองคันอย่างนี้ฮะอุ้ย
และยิงแลกกันไปฮะ Insidious ทางด้านซ้ายทางขวานี่ก็รออยู่แล้วนะ
ครับ
รอออกมาซ้อนยิงเป่าออกไปฮะไม่โดนนะเกือบไปทางฝั่งของ Immortal ยิงสวนไปครับ
ใช่ครับ
Insidious นี่ก็เจ็บหนักพอสมควรนะฮะสองจะลุมหนึ่งหรือหนึ่งจะลุมสอง
อินซีเดียได้เปรียบนะเพราะว่ามีโขดหินบังอยู่นะแต่ทางด้านของ
ครับ
Immortal เนี่ยไม่มีอะไรบังเลยครับ
และกลายเป็นว่าครับทางฝั่งของ
ลำบากแล้วต้องถอยนะ
Insidious เนี่ยพังไปก่อนนะและก็เป็นทาง Immortal เขาที่พังไปติดๆกันนะอย่างที่บอกครับทาง
ใช่ครับ
Insidious มีโขดหินไง
อืม
ก็เลยแบบทำให้ได้เปรียบ
และนี่ครับ ไอ เอส สาม ครับมาอีกสองคันครับ จะมาเอาแทนคืนแทนเพื่อนครับ เนี่ยมามามา เอ็ม เอ็กซ์ มา
เอาแล้วบุกไปแบบไม่ถอยเลยฮะบุกกันแบบสดๆแล้วครับแต่มีตัวหลังโขดหินอ้ยู่ตัวหนึ่งครับ
โอ้เข้ามา โอ ยใช่ครับ ล่อซื้อครับ เอามาหนึ่งคันแล้วมีซุ่มอยู่อีกสามคันครับ คอย snipe อยู่ครับ นี่ฮะ เข้ามามานี้ครับ
วัดกันที่ความหนาความถึกนะฮะจังหวะนี้
แล้วทางด้านทีม Immortal ยิงไม่ได้นะยิงด้านหลังไม่ได้เพราะว่ารถมันขึ้นเนินครับขึ้นเนินปืนมันจะ มันจะหงายขึ้นหงายแหงนขึ้นนะ
ครับผม
มันจะยิงไม่ได้ครับ ต้องขึ้นมาให้พ้นเนินครับแล้ว นี่ฮะก็พยายามเข็นขึ้นมาครับ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรต่างฝ่ายยังไม่ทำอะไรกันนะเพราะว่าสัญญาณที่ส่งมาเหมือนจะกระตุกเล็กน้อยนะครับ
ครับ ใช่ครับนิดนิดนิดหน่อยนะฮะอืมแล้วกลับมาเป็นปกติเลยครับ
ตอนนี้ฮะต่างฝ่ายฮะยังอยู่ในสถานการณ์เดิมนะ Insidious ยังไม่กล้าออกไปไหนฮะ Immortal เองก็ไม่กล้าเข้าครับ
ครับ นี่โขดหินก้อนนี้ครับ มันช่วยชีวิตได้นะ
ตอนนี้เนี่ยทาง scout ของเอ่อ Insidious ก็ค่อยๆขยับขยับเข้ามาทีละนิดฮะ scout ของทาง Immortal เองก็ค่อยๆขยับเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ต่างฝ่ายต่างรอจังหวะเข้ายึดฐานอยู่นะครับ
นี่ฮะ
แต่ยิงแลกกันนัวมากครับตรงจุดด้านหน้านะ
หน่วยสักหน่วย sniper ก็คอย sniper อย่างเดียวครับปล่อยเพื่อนล่อไปแล้วคอยรอยิงครับอุ้ยเข้าไปฮะ
แล้วเป็นทาง Insidious นะที่โดนยิงพังไปก่อนอีกคันนะฮะ
ครับ
พยายามมีตัวเข้ามาเสริมทันทีฮะพอพังปุ๊บเพื่อนเสริมปั๊บฮะ
ได้ครับ
ตัวที่เข้าตัวที่อยู่ด้านหน้าเองก็ต้องถอยนะ
ก็คือลูกกระสุนมันมีอะไร reload ครับมันต้องยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยครับสลับกันนะ
นะส่วนแล้วก็เป็นคันที่สามเรียบร้อยครับสำหรับทางฝั่ง Insidious นะที่พังไป
ใช่ครับ
จะเห็นได้ว่าโขดหินที่ว่าเนี่ยโขดหินที่ Insidious ยึดไว้
มันช่วยชีวิตได้นะ
กลายเป็นว่ามันช่วยชีวิตของทาง Immortal ไว้แทนนะเพราะว่าไอแนวหลังอ่ะก็จะก็จะเขาเรียกอะไรติดโขดหินเหมือนกัน
ครับ ถูกต้องคือ คือใครอยู่ใกล้โขดหินนี่ได้เปรียบไง
อืม
นะ ก็ตอนแรกที่เขาได้เปรียบเขาว่าเขาอยู่ใกล้โขดหินนะแต่พอโดนอีกฝ่ายหนึ่งบุกสวนขึ้นมาเนี่ยเขาก็เสียเปรียบครับ
อืม ครับตอนนี้นะทาง
นี่ครับ
Insidious เนี่ยเสียไปแล้วนะครับถึงสามคันด้วยกันนะ
ใช่ครับ
เพียงแต่แล้วก็เหลือเพียงแค่สี่คันเท่านั้นเป็น scout ซะหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ เอ็ม เอ็กซ์ อีกประมาณสามคันเหมือนกัน
ครับ เอาเลยไง
ตอนนี้ครับ scout ของทาง Immortal เนี่ยก็ยังอยู่ด้านซ้ายอยู่นะมีตัวคุมฐานถึง สองสามตัวด้วยกัน ต้องบอกว่าแผนการของ Immortal เนี่ยรัดกุมมากครับ แม้จะส่งตัวไปบุกแต่ก็ยังมีตัวที่ห่วงฐานไว้นะ scout ของทาง Insidious เนี่ยเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆเลยครับต้องดูฮะว่าทางฝั่งขวาจะจะเจอแล้วจะทำไงกับเขาได้บ้าง
ครับ นี่ฮะ
เป็น tier หนึ่งเท่ากันใช่ไหมจากที่ผมดู
ครับ
ตอนนี้กลายเป็นว่า tier หนึ่งของทาง Immortal เนี่ยโดนกดดันอย่างหนักครับเลือดเหลือเพียงแค่ สิบห้า สิบหก หน่วยเท่านั้น
อือหือถอยเข้ามาครับ
เขาจะไทยเขาจะไทยเขาจะทำยังไงกับเลือดที่เหลืออยู่ฮะต้อง
วิ่งชนครับ นี่เข็นมาสามคันครับไม้ครับ
Insidious เหมือนประมาณเหมือนประมาณแบบว่าเฮ้ยไม่มีอะไรจะเสียแล้วเริ่มมาบุกแล้วเริ่มบุกแบบยาวๆแล้วอ้อมมาทางด้านขวาไอ้ด้านซ้ายนะฮะ
ครับ เปลี่ยนเลนครับเปลี่ยนแกนครับ
บุกมาแนวกลางครับนะ
บุกบุกเปลี่ยนครับเปลี่ยนเลนครับเปลี่ยนมา ขึ้นขึ้นอยู่บนดอยก่อนอืม
ขึ้น อืมซึ่งหาเขาเรียกหาจุดยุทธศาสตร์นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วเหมือนจะเจอเรียบร้อยแล้วครับให้ scout นะ และเก็บไปได้สวยงามมากครับ
เรียบร้อยเขายิงกันแม่นมากครับยิงกันแบบทีเดียวตายเลยนะ
สวยงามมากสำหรับทาง Insidious นะเก็บไปได้ฮะแต่ด้านบนเองก็เปิดเผยที่กำลังตัวเองก็ตายไปตามๆกันครับ
เรียบร้อยฮะ แล้วตอนนี้ครับทางด้านของ Insidious เนี่ยเสียเปรียบครับเหลือแค่สองเหลือแค่สามคันนะซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นทางรถถังทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางด้านทีม Immortal เนี่ยอยู่ครบครับ
คือเราจะเห็นได้จากแผนที่นะว่า
ครับ
โอ้โหพังไปอีกคันแล้วครับสำหรับ Insidious นะ
คือลงไปเนี่ย พลาดพอดีลงไปแล้วเจอเขาดักอยู่พอดีครับ
แล้ว
แล้วเกมนี้ครับ จี จี ได้เลยครับเหลือตัวเดียว
เหมือนจะมามอบนะฮะสำหรับทาง Insidious คนสุดท้ายนะแล้วก็โดนเก็บไปครับ
นะ
ตามระเบียบ อ้าวยังมีการแลกกันครับหนึ่งคันนะ
เรียบร้อย แล้วเลือดหวานมากนะ
และเหมือนจะเป็นคันที่สองหรือเปล่าเลือดเหลือเจ็ดเท่านั้นนะฮะแต่ยังยื้อได้อยู่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แน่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 แล้วเจ็ดเฮ้ยสู้โอ้ยเอาแล้วไงสุดยอดครับคนนี้เกสซี่ชื่อชื่อใช่ไหมเหมือนก็ไม่รอด
แล้วยังไงฮะจังหวะนี้ แล้วโอ้โห สุดท้ายก็โดนเก็บไปนะเขาทำได้ดีมากครับ
สุดท้ายก็โดนครับเป็นด้านของ Immortal
ก็
ตีเสมอขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเกมครับ
ครับผมยังเหลืออีกสามเกมนะครับนะต้องดูครับว่าเกมต่อไปเนี่ยใครจะชิงแต้มไปได้ก่อนนะ
ใช่ครับ ใช่
ตัวที่ไอ้ฝั่งที่ชิงแต้มไปได้ก่อนเนี่ยแหละนะฮะจะสร้างแรงกดดันอย่างมหาศาลนะให้อีกทีมหนึ่ง
เหมือนเหมือนเกมนี้ครับทางด้านของเอ่ออิน Insidious เนี่ยเขาจะเข้าบุกเข้าทำนะแล้วพลาด เห็นเห็นหลายจังหวะเลยจังหวะที่ต้องขอโขดหินด้านซ้ายเนี่ยหนึ่งทีที่เข้าไปทำอ่ะแล้วพลาดเสียไปสองคันนะ
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งจังหวะคือจังหวะด้านบนที่อ้อมมาข้างหลังก็พลาดนะ เหมือน
คือเก็บเก็บไปได้คันหนึ่งไงแล้วลงมา
คือใช่ครับเหมือนเหมือนเหมือนพลาดเหมือนเกมแรกที่เสมออ่ะที่เขาอ้อมอ้อมข้างหลังอ่ะแล้วเขาเข้าพลาดนะทำให้เสียไปเลยครับจังหวะนี้นะ
อืม
ต้องมาดูกันครับ
ครับผมก็เดี๋ยวครับอีกประมาณสิบนาทีนะมาดูกันต่อกับเกมที่สองครับนะ
ใช่ ขออนุญาตพักโฆษณาสักครู่นะครับผม